กำลังไปส่งไปรษณีย์นะคะ มาดูค่ะ มีใครบ้างให้ครูอ้อมเป็นที่ปรึกษานะคะ คุณอำมาตย์ปทุมธานีค่ะ คุณทันชนกอุดรธานีค่ะ คุณสุกัญญาขอนแก่นค่ะ ร้อยเอ็ดยศกรนนทบุรีค่ะ คุณมนัสชลบุรีค่ะ คุณสิริมาชุมพรค่ะ คุณพิเชษกรุงเทพค่ะ คุณเกศศิรินพัฒน์ สระบุรีค่ะ คุณอดิศักดิ์นครราชสีมาค่ะ คุณวรินทร์ฉะเชิงเทราค่ะ และคุณพัชระกรุงเทพค่ะ ขอให้โชคดีขับขี่ปลอดภัย ให้เป็นรถขนเงินขนทองขนโชคขนลาภ ไปไหนใกล้ๆปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ทำประกันให้ครูอ้อมดูแล กดที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ